วันนี้นะครับชัยนาทเมืองเล็กๆแต่ไม่เล็กในใจนะครับวันนี้อาจารย์เอมี่ก็อยู่ในช่วงบ่าย คือไม่เคยมาในเส้นนี้เพราะว่าเราเคยทำแต่เส้นสัพยาในเมืองสัพยาแล้วก็ขุนสัน วันนี้ก็คือมาตามคำเชิญของน้องๆนะครับที่เอ่อเขาก็เป็นเด็กที่อยู่ตรงบริเวณวัดเขานมโฑนะครับที่บริเวณสัพยาเขาก็เลยบอกว่าให้ลองมาเที่ยวแล้วก็เชิญคนมานมัสการหลวงพ่อพระนอน บนยอดเขานมโฑนะครับเป็นยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ก็เรียกว่าเป็นของโบราณเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะครับใครจะไปรู้ตรงนี้เป็นยอดเขานี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ Amazing เดี๋ยวเราขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อเขาพระนอนกันนะครับเขานมโฑกัน ตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามันมีบ่อน้ำร้อนสามารถต้มไข่ได้ แล้วก็ตรงมันมีตาน้ำร้อนเนี่ย ตรงนี้จุดหนึ่งที่สามารถต้มไข่ คืออยากจะบอกว่าถ้าเป็นบ่อน้ำร้อนจริงๆนะถ้ามันยังมีอยู่นะชัยนาทก็จะมีแหล่งบ่อน้ำร้อนที่สามารถใช้บำบัดโรคแล้วก็ใช้เพื่อสาธารณูปโภคได้แล้วก็ตรงบริเวณทางหน้าข้างหลวงพ่อพระนอนนะฮะก็จะมีเห็น พี่เขาก็บอกว่ามีบ่อน้ำที่เป็นตาน้ำเป็นบ่อน้ำก็จะมี ตาน้ำผุดขึ้นมาเรื่อยๆทั้งปีตอนนี้มันโดนกิ่งไม้ปกเพราะว่ามันคือวัดก็ไม่ได้ว่ามีงบร่ำรวยอะไรถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเคินถ้าใครเป็นทางการราชการเนี่ยได้เข้ามาดูแลถ้าปรับปรุงภูมิทัศน์ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เอมี่ว่า มันจะเป็นที่เที่ยวใหม่ของชัยนาทแล้วคนก็จะรู้จักวัดถ้ำ เขานมโฑอีกเยอะมากมายเดี๋ยวลองไปนมัสการพุทธบาทกันเขาบอกว่าพุทธบาทที่นี่ก็สวยมากนะครับ เยอะมากเลยอะ ใครจะไปรู้บนนี้มีพระพุทธบาทดูที่ไม่มีทางขึ้น
ต้องปีน
ต้องปีน แต่เพื่อการนี้ปีนก็ได้
นะ
คือ Amazing มาก คือเป็นรอยพุทธบาทที่ โบราณนะ แล้วก็ไร้การปรุงแต่ง แล้วก็ตราประทับเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงช่วงรัชสมัยเลยอันนี้จะเป็นช่วงในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะนะครับเป็นรอยพุทธบาทที่ มีสัญลักษณ์อะไรที่แบบชัดเจนมาก แล้วก็เป็นรอยพุทธบาทที่ดูและศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอยู่บนยอดเขานมโฑเนี่ยคือแบบสวยมาก คือบนนี้มีรอยพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าไร้การบูรณะปรุงแต่งเลยคือแบบยังดิบๆอยู่เลย ใครมีโอกาสเนี่ยมานมัสการนะครับอาจารย์มี่เชื่อว่าคุณได้รับพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับไปแน่นอนนะครับ ครับที่นี่นะครับก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับของวัดเขานมโฑนะครับ เป็นด้านล่าง ตรงนี้เนี่ยเป็นศาลปู่เสือหรือเจ้าพ่อเสือนะครับ ซึ่งเป็นศาลเทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเขานมโฑนะครับ ไม่ว่าคนจะบวชนาคคนจะแก้บนคนจะทำอะไรต้องมาบอกองค์ปู่ เคยมีเรื่องเล่านะว่ามีคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งแต่งงานแล้วเขาก็เอ่อบินบินที่เป็นบอลลูนยิงโดรนแล้วก็มีดอกไม้มาโปรยแล้วก็ข้ามหัวปู่ ปู่เสือก็ไปเข้าร่างคนแล้วก็ทำให้แบบว่า บอกว่าเนี่ยบินข้ามไปข้ามมาโดยที่คนเขาต้องมาแก้บนมาขอขมาลาโทษ คือของเนี้ยมันเป็นของที่มันมองไม่เห็นนะในยุคปัจจุบัน แต่ว่าศาลเนี่ยพอบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าใครมาวัดเขานมโฑขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อพระนอน แล้วก็รอยพระพุทธบาท สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเขานมโฑ เสร็จแล้วคุณลงมาปุ๊บเนี่ยศาลที่อยู่ด้านขวามือจะมีประตูออกทางด้านขวานะครับศาลปู่เสืออยู่ด้านขวามือก็มานมัสการท่านซะหน่อยนะครับ เป็นศาลที่เรียกว่าคนปีเสือเนี่ยควรจะมาไหว้นะ เพราะว่าคนปีเสือเนี่ยเขาบอกว่า ถูกโฉลก กับคนที่เป็นเจ้าพิภพก็คือคนเราเนี่ยมีอยู่ในธาตุดิน เสือเนี่ยมันอยู่ในธาตุดิน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ปีเสือก็ดีนะครับ เสือก็จะถูกโฉลกกับหมู คนปีหมูก็ดีมาไหว้ก็จะได้มีโชคลาภ คนปีลิงต่อให้ชงกับปีเสือศาลนี้เนี่ยเขาทำการแก้ชงโดยการมีลิงอยู่ข้างเสือ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอออยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณชงคุณมาไหว้ศาลเนี่ยคุณจะได้หายชง เป็นการแก้ชงอีกทางหนึ่งแล้วก็ปู่เสือองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก็จะปั้นเป็นรูปองค์ปู่ฤาษีหรือปู่เจ้าสมิงพราย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสายมูสายบุญบายกูรูเอมมี่วันนี้ก็เสนอนะครับ ที่ท่องเที่ยวใหม่ของชัยนาทนะครับ วัดเขานมโฑนะครับ คือตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณบนยอดเขาแล้วนะครับ ของวัดเขานมโฑนะครับ ที่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ อันนี้จะอยู่คนละฝั่งกับตรงวัดเขาสรรพยานะครับ เขาสรรพยาเนี่ย จะอยู่ตรงข้ามกับวัดเขานมโฑพอดิบพอดีเลย บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงบนยอดเขานมโฑเนี่ยจะตรงข้ามกับเขาสรรพยาเลยนะครับ ถ้าตามคัมภีร์ปุราณะรามายณะของรามเกียรติ์เนี่ย ก็จะบอกว่าหนุมานเนี่ย มันมีเรื่องเล่าไง สตอรี่ ถ้าเอาคร่าวๆคือหนุมานเนี่ย ได้รับบัญชาจากองค์พระรามเนี่ยให้ไป เอาเขาสังกรณีตีชวานะครับ ที่เป็นเขายาเนี่ยมาเพื่อรักษาพระลักษณ์ซึ่งโดนหอกโมกขศักดิ์ที่องค์ท่านท้าวกุมภกันนะครับ ซึ่งเป็นน้องชายของท่านท้าวทศกัณฐ์เนี่ยปักที่อก แล้วจะต้องมีกลิ่นอายของเขาสังกรณีตีชวาเนี่ย มาโดนหอกโมกขศักดิ์เพื่อที่จะให้เขาเอ่อให้หอกเนี่ยสลายลง แต่การที่หนุมานเนี่ยจะ นำ เอ่อต้นสังกรณีตีชวานเนี่ยก็มีบทบัญญัติไว้ว่า ไม่สามารถที่จะ ถอนอะไรเนี่ยออกไปจากเขานี้ได้หนุมานก็เลยแผงฤทธิ์ถ้าตามคัมภีร์รามายณะเนี่ยก็ยกเขาเลยสังกรณีตีชวาเนี่ย แล้วเพื่อให้กลิ่นของต้นสังกรณีตีชวาเนี่ยมาโดนองค์พระลักษณ์นะครับแล้วก็ให้หอกโมกขศักดิ์เนี่ยหายไปนะครับแล้วบริเวณตรง เขานมโฑเนี่ยเขาก็ มีการแสดงสตอรี่แล้วก็สร้างไว้จริงๆแล้วข้างในเนี่ยเป็นองค์พระนอนที่ประดิษฐานเนี่ยเดิมแต่เดิมเนี่ยก็คือมีองค์พระนอนเนี่ยซึ่งก็อยู่ในสมัยกรุงสุโขทัยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า ถ้ำตรงนี้เนี่ยสามารถลัดเลาะไปอีกเขาลูกหนึ่งได้นะครับเห็นน้องเขาบอก แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นพระที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็หลวงพ่อองค์ข้างในเนี่ย ถ้าใครมาบนบานศาลกล่าวเรื่องอะไรก็ได้ทุกเรื่องนะก็จะมีไข่ต้มดอกไม้ธูปเทียนหรือบางคนก็บนลิเก ก็สมปรารถนาทุกรายแล้วก็จะมีงานตอนช่วงเดือนสามนะครับแล้วก็ตอนช่วงตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ยก็อยากจะบอกว่าตอนที่เขาใส่บาตรเนี่ยก็จะมีพระเดินลงจากเขาตรงนี้แหละเนาะแล้วก็ชาวบ้านก็จะไปใส่บาตรก็จะไม่แพ้ที่วัดธรรมมูลเลยนะคืออยากจะบอกว่าชัยนาทเนี่ยมันมีสตอรี่เรื่องราวที่มันกำลังถูกเปิดแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ลองมาเปิดใจแล้วมาเที่ยวเมืองรองที่ชัยนาทนะเพราะว่าชัยนาทเมืองเล็กๆแต่ไม่เล็กในใจแต่มีของดีๆแล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเขาตาคีซึ่งเขาสามจุดเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว L มันเป็นสามเหลี่ยมมันคือมันจะต้องมีสตอรี่ถึงกันและกันเขาตาคีจะอยู่ตรงนั้นทางขวามือนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขานมโฑอยู่ตรงกลางนะครับแล้วทางด้านหลังก็จะเป็นเขาสัพยามันมีเรื่องเล่ามากมายคืออยากจะบอกว่า คนสมัยโบราณเนี่ยนักคิดนักแต่งช่างคิดช่างแต่งแต่เรื่องราวมันมีสตอรี่จริงๆคืออยากจะให้ลองมาเที่ยวนอกจากบรรยากาศบริสุทธิ์บนนี้แล้วเนี่ยคุณยังได้สัมผัส อายของกลิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังมีอยู่ในธรรมชาติแล้วก็คือไม่มีการตกแต่งอะไรเลยบนนี้นะแต่อยากให้คนมาเที่ยวแล้วก็ได้มาทำบุญที่วัดเขานมโฑซึ่งเป็นวัดชาวบ้านบ้านๆแต่ก็ยังเอ่อมีอายเข้มขลังในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เห็นน้องเขาบอกว่าถ้าวัดตรงนี้เอ่อตรงทางขึ้นมาระหว่างเนี้ยเคยมีบ่อน้ำร้อนโบราณเขาสามารถต้มไข่ได้เลยนะ ถ้าเกิดลองตรงนี้เนี่ยได้รับการพัฒนาแล้วก็เอ่อมีการขุดบ่อหรือว่าถางป่าไปเนี่ยมันอาจจะมีน้ำผุดขึ้นมาใหม่ก็ได้นะใครจะไปรู้มันอาจจะมีตาน้ำใหม่นะ ของมันมันน่าจะมีใหม่คือมันมีมันมันยังมีผุดนะอาอาจารย์นี้ไม่คิดว่าถ้าใครลองมานะอีกหน่อยอาจจะมีนะของแบบนี้ Amazing มันมันเกิดได้แต่ที่แน่ๆเนี่ยเข้าไปไหว้พระนอนกันนะเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์และมีความน่าเข้มขลังแค่ไหนนะครับ เนี่ยเข้ามานะ เราก็เห็นแล้วล่ะแบบ โอ้โหแบบ เขาก็สร้างเก่งนะ สร้างวิหารอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างภายในก็เป็นพระนอน พระนอนองค์นี้เนี่ย คือแบบสร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นปูนปั้น แต่ก็มาสร้างบนเขา แล้วพระนอนองค์นี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก คือจริงๆแล้วเนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะมีความเชื่อในเรื่องการสร้างพระนอน ถ้าสิงห์บุรีก็จะมีวัดพระนอนจักรีใช่ไหมอาจารย์เอมี่ยังเคยคิดเลยว่าทำไมชัยนาทยังหาพระนอนโบราณไม่เจอวันนี้เจอแล้ว เนี่ยอยู่ที่นี่เองวัดเขานมโฑเนี่ยก็เรียกว่าต้องเป็นพันปีได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
สงครามโลกครั้งที่สอง
อยากจะบอกว่าใครมาชัยนาทเนี่ยห้ามพลาดนะ มาสักการะพระนอนวัดเขานมโฑ แล้วคุณน่าจะเจอเรื่องอะไรดีๆกลับไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม Subscribe นะครับ ในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับ หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่า เอมมี่เทพนิมิตนะครับ โหระเวสศรีธนนชัย หรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับ ก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับ เรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับ มีครบจบที่เราครับ